ไปทำงาน ที่ไหนหรืออะไรเงี้ยก็คนก็แซวโอ้ยนี่มัน แม็กกี้โปรดักชั่นม็อบหรืออะไรเงี้ยเออแต่แต่บางทีก็แอบกลัวคนเข้าใจผิดจริงๆเหมือนกันว่าเราคือ ทีม production ของม็อบเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ใช่ไง เราเป็น เราเป็นอิสระเราแบบ เราเป็นคนแค่แค่คนคนนึงอ่ะที่แบบ ที่มีกล้องแล้วเราก็เอาไปทำไปถ่ายทอดสิ่งที่เราอยากทำอ่ะเออ แล้วเราจะไม่ ไม่ให้ใครมาควบคุมแน่นอนแบบต่อให้เป็นคนจากในม็อบอ่ะเราก็ ก็ไม่นะถ้าเขามาสั่งให้เราทำอะไรเราก็ไม่ถ้าเราไม่ได้อยากทำอ่ะเราทำเพราะเราทำด้วยด้วยใจอ่ะเออ แม็กกี้ครับโสภณัฐ สมขันเงินตอนนี้เป็น ทำบริษัท โฆษณา production house โฆษณาชื่อ ไซไซฟิล์มอยู่กับเพื่อนๆครับแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ถ่ายคอนเสิร์ตถ่าย นั่นแหละครับประมาณนั้นประมาณนั้นเราอ่ะชอบเล่าชอบเล่าสิ่งที่เราพบเห็นแบบบางคนก็จะเล่าเรื่องที่ตัวเองจินตนาการขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราอ่ะชอบเล่าสิ่งที่ตัวเองพบเห็นแล้วเรารู้สึกว่า คือคนอื่นเขาอาจอาจจะเจอเหมือนกันแหละ เจอที่แบบที่แตกต่างกันไปแต่เรารู้สึกว่าเออในมุมที่เราเจอบางทีก็แบบหลายๆคนก็ไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้อืม มันทำให้คนแบบคนรอบตัวเราอย่างน้อยก็แค่คนรอบตัวเราได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นไม่เคยรับรู้ก็ มันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้ว เราเราว่าถ้าถ้าตอบให้รู้สึกอินต้องย้อนกลับไป ย้อนกลับไปที่บ้านเนาะแบบว่า เราเป็นคนชุมพร เรา เราอะสงสัยอยู่ว่า มันเหมือน เอาเอาความรู้ตอนนี้แล้วย้อนกลับไปตอนนั้นก็ได้แบบเหมือนเราเห็นอเมริกาแบบ เขาแบ่งเป็นเดโมแครตรีพับลิกันใช่ไหมแต่ว่าแบบในยุคนึงเอ้ยใน เขาก็แบบแต่ละรัฐก็มีแตกต่างกันไปหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้แน่นอนเสมอไปว่าที่ไหนจะต้องเป็นของใครมีโอเคมีบางรัฐแต่ว่ามันไม่ได้แน่นอนเสมอไป แต่ในยุคที่เราโตมา แม่งไม่ใช่อย่างนั้นว่ะแม่งแบบ ภาคใต้แม่ง สีหนึ่ง ภาคเหนืออีสานสีหนึ่งกรุงเทพสีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยมันแบบ เรารู้สึกว่า มันมันคือ จะเรียกว่าผิดปกติไหมมันก็คง ไม่เชิงอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเออนี่มันค่อนข้างแปลกมากเลยนะแบบ มันมันทำให้เราเริ่มเข้าใจว่าคนเรามันเลือกกันที่พวกพ้องเลือกกันที่ตัวบุคคล ไม่ได้เลือกกันที่คุณสมบัติหรือความดีหรือความสามารถของเขาอ่ะอืม แบบ เหมือนที่เขาว่ากันว่าพรรคพรรคหนึ่งส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้อะคือบ้านเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็ก็ยังได้อยู่อ่ะเออทั้งทั้งที่แบบ ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นรูปธรรมเลยแต่ก็ยังได้ อืมแบบสสเขาไป ไม่เคยทำอะไรเลยก็ยังก็ยังเป็นสสอยู่ ในขณะที่บางบางที่ที่แบบ เขาเอางบไปลงจังหวัดตัวเองหรืออะไรเงี้ยคนก็คนก็เลือก มันก็ทำให้แบบคนก็ยังเลือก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 ต่อต่อไป เออเหมือนบางจังหวัดอะไรเงี้ยมันแบบ การเมืองมันกลายเป็นว่าขั้วอำนาจมันยึดเกาะกับพื้นที่มากกว่า ที่จะแบบ ที่จะเหมือนแทนที่จะเป็นแบบที่บางพรรค กำลังทำอยู่ในตอนนี้พรรคใหม่หรืออะไรเงี้ยที่แบบ ให้มันขึ้นกับ นโยบายจริงๆอืม เรียกว่าคำว่าธรรมศาสตร์นี่มีผลมากเลยแบบว่า คือเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเราจะมีคำถามอยู่แล้วเว้ยตั้งแต่แบบปหนึ่งปสองเลยอย่างเงี้ยเรียนเรื่องศาสนาเรียนเรื่อง ประวัติศาสตร์ชาติอ่ะมันมี ตอนนั้นมันไม่รู้หรอกแต่พอนึกย้อนกลับไปเออว่ะตอนนั้นก็แอบสะกิดใจนี่หว่าตอนนั้นก็คิดนี่หว่าแต่ทั้งหมดอ่ะไม่เคยถูกถามเลยเว้ยจนกระทั่ง มาเรียนวิชาหนึ่งมันคือการที่เขาสอนให้เราตั้งคำถามแล้วก็สอนให้เราเป็นอิสระมากๆแบบ เหมือนทุกอย่างที่อยู่ในหัวมันก็แบบตู้มออกแบบเชี่ยกูตอบตั้งคำถามนี้ก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเออแบบ มันก็เลย คำถามเริ่มระเบิดออกการ การตั้งคำถามการแชร์การเมืองการพิมพ์ status ทุกอย่างมันเริ่มมันเริ่มมาจากจุดนั้น เราไปครั้งแรกเหรอครั้งแรกน่าจะ สิบเก้า สิบเก้ากันยาอืมก่อนหน้านั้นเหมือนจะมีครั้งใหญ่ๆอยู่ สองสาม ครั้งแต่ว่าติดงานไม่ว่างหรืออะไรเงี้ย ไปครั้งใหญ่ๆเนี่ยแบบที่กลับมาจริงๆก็สิบเก้ากันยา เป็นวัน ที่เขา ทนายอานนท์แบบเขายกระดับเพดานพูดเรื่องสถาบันเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
ที่ที่ปล่อยคลิปแรกอ่ะคือวันที่สิบสี่ตุลา แบบว่าเราไปม็อบตอนเช้าเขานัดแปดโมงอ่ะ แปดโมงครึ่งมั้ง แล้วก็คิดใครจะไปวะอ่ะไป ก็ไปตั้งแต่เช้า แล้วปรากฏว่าตอนนั้นน่ะคนมันน้อย ก็ไม่แปลกหรอกนัดม็อบตอนเช้าอ่ะม็อบวัยรุ่นน่ะ ม็อบวัยรุ่นนัดตอนเช้าใครจะไป พอไปแล้วก็เราก็เห็นแบบ มีมวลชนเสื้อเหลืองที่เขาขนรถขยะ นั่งรถขยะกันมานั่ง ผ่าน รถบัสอะไรอย่างเงี้ยมี ชายหัวเกรียนใส่เสื้อเหลืองกันมาหรืออะไรเงี้ยเยอะมากเยอะแบบ เยอะจน คือตอนแรกยังไม่เห็นน่ะแต่ว่าถ่ายถ่ายในม็อบเสร็จละตอนเช้าเนี่ยแล้วขาเดินออกไปอ่ะ แบบโหคนเสื้อเหลืองเยอะมาก แล้วเราก็ เฮ้ยม็อบเรามันดีได้กว่านี้ เราก็เลยกลับมา ตัดต่อคลิปคลิปนั้นอ่ะ เพื่อจะบอกไม่ได้จะบอกใครด้วยบอกคนรอบตัวนี่แหละบอกว่าโอ้โหมึงไปกันเถอะ แบบอย่ารอเลยแบบ เออแบบอย่างน้อยแบบไปเพิ่มจำนวนคนก็ก็ยังดีอ่ะอืม ปรากฏว่า ก็ไวรัลประมาณนึงนะตอนตอนนั้นยังยังไม่ดังเออแต่ว่าสุดท้ายก็มีคนมาบอกว่าตอนแรกก็ไม่ไปหรอกแต่ว่าเห็นคลิปเราที่ตัดวันนั้นน่ะก็ไป สิบหกตุลานี่คนเริ่มเดือดประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง อืมแล้วก็ เราตอนนั้นเราอยู่บนสะพานเอ้ยอยู่บนสกายวอล์กไอ้ตรงกลางแยกอ่ะ แล้วก็เห็นคนแบบ ไปตั้งไปรวมกัน เคยดูหนังเรื่องสามร้อยไหมเออนั่นแหละจริงๆคนคนก็เอาไปเทียบกันเยอะนะแบบเขาเอาล่มมาเอาล่มมา ต่อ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 กันไปนั่ง กั้นกันอยู่ตรงนั้นน่ะเราเห็นแบบ นักเรียนผู้หญิงม.ต้นม.ปลายเออเด็กผู้ชายอะไรมันมีมีทั้งหมดอะทั้งคนแก่ชาวเสื้อแดงหรืออะไรเงี้ย เขาเข้าไปตั้งเป็นแผงกั้นแล้วก็ เอา ร่มไปกางกันกันน้ำเพราะเขาบอกมีรถฉีดน้ำส่วนบนสกายวอล์กอ่ะก็มีข้างล่างตะโกนบอกว่าขอร่มขอร่มข้างบนก็เลยกางร่ม ก็โยนลงไปกางร่มแล้วโยนลงไปเราอยู่บนสกายวอล์กเราก็ถ่ายคลิปนั้นไว้ นั่นแหละ แล้วก็ สักพักหนึ่งก็เห็น เริ่มเห็นรถน้ำมาเริ่มเห็น มวลชนเริ่มถอยมาเริ่มเห็นการฉีดน้ำมีที่เขาบอกว่าผสมแก๊สน้ำตาใช่ไหมก็เป็นวันแรกที่ โดนเหมือนกันแบบไม่ไม่ได้โดนเต็มๆแต่ว่า เริ่มแสบหน้าแสบตาจากละอองที่พัดมาเออเป็นครั้งแรกที่เริ่มรู้ว่ามันเป็นยังไง อย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปข้างหน้านะทุกทุกครั้งแทบทุกครั้งเลยอะถ้ามีปัญหาเราไม่ไปข้างหน้า แต่ว่าวันนั้นนะเราเราก็เริ่มโดนแล้วอะไรเงี้ย พกกล้องไปถ่ายม็อบทุกครั้งอยู่แล้ว เออตั้งแต่จริงๆตั้งแต่วันที่สิบสี่ไปอ่ะตั้งตั้งแต่สิบสี่เป็นต้นไปอ่ะเราเอากล้องไปถ่ายทุกครั้ง แบบพกอุปกรณ์นู่นนี่ไป ให้คล่องตัวที่สุด จน พอเราไปถึงอ่ะเราก็รู้สึกว่า เออวันนี้ม็อบดู ดูเรียนรู้นะ มันมีมันมีหลายอย่างที่เราเห็นจากคลิปของฮ่องกงแบบว่าเขาบอกว่าผู้ชุมนุมใช้วิธีการตะโกนต่อกัน เรามี ผู้ชุมนุมใช้การทำมือ เรามีแบบตอนตอนแรกก็ดูคลิปของฮ่องกงอะอะไรวะทำ หมวกคนนี้ไม่มีหมวกทำมืออย่างนี้ได้หมวกเลยเหรอก็ยังสงสัยแบบได้เลยเหรอปรากฏว่าเฮ้ยได้จริงคนไทยทำทำต่อกันคนส่งหมวกมาจริง ขอล่มได้ล่มอะไรอย่างเงี้ยแบบ จัดต่อแถวส่งของกันแบบตอนน้ำท่วมก็ได้จริงๆ ก็เลยแบบเออว่ะนี่คือแบบม็อบคนไทยเราเรียนรู้อ่ะเออ วันวันนั้นก็เริ่มใช้เทเลแกรมแล้วอะไรเงี้ยแบบ เลยเลยรู้สึกว่า ทุกวันที่เราไปอ่ะเราไม่รู้หรอกว่า message ที่เราจะเล่าอ่ะคืออะไรแบบมันมักจะไปเจอในม็อบแต่วันนั้นอ่ะเราเจอตั้งแต่ตอนถ่ายเลยว่าวันนี้จะเล่าอะไรแล้วเราจะเล่าแค่ เล่าแค่เรื่องนี้เลย อืมซึ่งมันก็มีการภาพของการส่งของส่งต่อ การเรียนรู้อ่ะ แล้วก็คำพูดที่ที่ที่กดถ่ายมาได้อ่ะมันมันดีก็คือคำว่า อย่าหยุดเดิน เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย มันดูเหมือนจะ มันดูเหมือนแบบ คนที่มาม็อบก็คือได้เรียนรู้จากในม็อบนะแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้มาวันนั้นอ่ะก็จะได้เห็นของเราแล้วก็ได้รู้ว่าถ้าคุณมาม็อบคุณต้องเตรียมอะไรบ้างคุณอาจจะต้อง คุณอาจจะต้องพร้อมที่จะ เตรียมส่งของแบบนี้นะม็อบเขาใช้วิธีการกันอย่างนี้นะเพื่อจะสื่อสารนะอะไรเงี้ยมันแบบเหมือนคลิปเรามันช่วย ช่วยเล่าว่า ถ้าคุณจะมาม็อบอ่ะนี่คือวิธีการที่คนม็อบเราทำกันเป็นเป็นเรื่องดีๆเรื่องนึงส่วนอีกเรื่องนึงก็คือ อ่ามีคน ที่ อยากจะทำเหมือนเราแบบว่าอยากจะช่วยทำคลิปแบบเนี้ย นำเสนอในมุมที่แบบ คนคนเดียวอย่างเราอ่ะมันเดินไม่ทั่วม็อบหรอกคนมาม็อบเป็นหมื่นเป็นแสนนะแบบถ้ามันมีคนทำอย่างนี้อีกอีกเยอะๆก็จะดีซึ่งวันหลังจากนั้นน่ะเราก็เห็นคนแบบ คือก่อนหน้านั้นอาจจะเห็นคนเอากล้องมาถ่ายถ่ายภาพนิ่งในม็อบแต่หลังหลังจากนั้นน่ะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่เราเห็นคนแบบทำวิดีโอ แบบเอากล้องมาติดไมค์มาทำอาจจะไม่ได้อาจจะไม่มีผลจากเราก็ได้อะแต่ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ดีว่ะครับเออมีคนออกมาช่วยกันทำอะไรเงี้ย จริงๆการทำคลิปแม่งมีพลังนี่หว่า ก็ใช้ได้นะอย่างน้อยก็คนรอบตัวนะ ก็เลย พยายาม ทำ แบบไปถ่ายต่อเนื่องจนเป็นที่มาของคลิปวันที่สิบเจ็ดที่ห้าแยกนั่นแหละครับ คนบอกดูคนดูแล้วน้ำตาไหลใช่ปะแต่ตอนเราอยู่บนสะพานลอยแล้วกดอันนั้นอ่ะเราน้ำตาซึมเหมือนกันตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วด้วย เราเราเลยบอกว่าคลิปมันจะไปไกลเออแบบเพราะมันคือภาพที่แบบ มันไม่เคยเห็นอ่ะมันคือ มันคือความหวังอ่ะเหมือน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  คนดูคลิปแล้วเรารู้ว่าวันเนี้ยเรามาถูกทางแล้วอ่ะเออมันแบบ มันไม่ได้สู้แบบวิธีการเก่าๆแล้วอ่ะ นี่คือม็อบของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงอ่ะเออ ปักหมุดแกร็บไปว่าลงที่แยกเกียรติกายเขาก็ขับไปตรงไหนไม่รู้แล้วก็มาถึงตรงนั้นอ่ะมันถูกกั้นละไปไม่ได้ละเขาเลยบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเดินต่อไปเองเออบางทีมันอาจจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ได้นะการลงรถผิดเนี่ย ปรากฏว่า
สุดยอดนะ action สุดยอดนะ เราต้องชื่นชมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณนะ
เป็นคอมมิวนิสต์เราก็จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเหมือนเขมรเอาไหม เอาหรือเปล่า
คือไม่ได้ตั้งใจ ถ้ารู้อาจจะไม่เข้าไป ถ้ารู้นะอาจจะไม่เข้าไป แต่ว่าเดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็อืมมีแต่กลุ่มเสื้อเหลืองนะทำไมทำไมนะ หรือว่าลึกเข้าไปจะไปได้หรือว่าเดี๋ยวจะเลี้ยวได้นะ พอเข้าไปไปไม่ได้ มีแต่กลุ่มเสื้อเหลืองนั่งเต็มไปหมดเลย แต่ มันเรารู้สึกว่า แอบจะเป็นโชคชะตาด้วยมั้งที่แบบว่า เออไหนๆก็มาแล้วอ่ะก็ ก็อยู่หน่อยละกันแบบ อยากรู้เหมือนกันว่าฝั่งเนี้ยเขา ปราศัยอะไรเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรกันแล้วเราเข้าใจเขาด้วยนะว่า ว่าเขาคิดยังไงหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ว่าเขาจะมาด้วย ใจหรือมาด้วยอะไรก็ตามแต่แต่เราว่าเราเข้าใจแล้วดังนั้นเราแบบ เราก็ฟังเขาอย่าง อย่างเข้าใจนั่นแหละ แล้วก็พยายามถ่ายออกมาให้ดีที่สุดจน กระทั่ง การใช้ความรุนแรง ทุกทีอ่ะ แม่งจะจบลงตรงที่แบบ ก็เข้าใจกันนี่ก็ จับมือก็อะไรกันแบบโดยเฉพาะโดยเฉพาะแบบอย่างวันนั้นอ่ะที่เป็นม็อบชนม็อบเลยนะ ไม่ไม่อันนี้ไม่รู้นะว่าตำรวจจงใจหรืออะไรก็ตามแต่ว่า สุดท้ายเราก็เห็นแบบ เขาก็เอา มาจับมือกันนี่ สุดท้ายแบบ ฝั่งเสื้อเหลืองก็
ถึงแม้เราอุดมการณ์ไม่เหมือนกันพี่เราก็คนไทยด้วยกัน เอาคนที่ไทยเรียนไอ้เหี้ยมาคุยกัน
จริงๆแล้วถ้าคุยกันก็ ไม่มีปัญหานี่ เออ แบบดังนั้นไอ้ตอนที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากแบบ การยั่วยุหรือเปล่า แบบมันเกิดจากความ ไม่ทันคิดหรือเปล่าแบบความโกรธหรือเปล่ามีคนปลุกปั่นให้โกรธหรือเปล่า ซึ่งคลิปที่เราทำมันเห็นเลยนะว่าก็จะมีคนแบบ ถอย อย่าถอยสู้ไม่สู้หรืออะไรเงี้ยมันมีคนแบบ ปลุกปั่นอยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้าแบบ <laughs> ถ้าแบบเขาตะเขาบอกว่าอย่าเข้ามาแบบห้ามหรืออะไรเงี้ยแบบมันอาจจะไม่เกิดสิ่งนั้นก็ได้ไง แต่มันแบบ มัน เข้าใจว่าคนโกรธอะถ้ามันมีคนห้ามอะก็อาจจะรุนแรงน้อยกว่านั้นแต่ถ้าคนโกรธแล้วมีคนยุเข้าไปอีกอะมันก็จะ มันก็จะรุนแรงเข้าไปอีกอะจริงๆเราไม่ปฏิเสธเลยว่าแบบวันนั้นมันมีความรุนแรงกันทั้งสองฝ่ายเออเพราะหินหินที่เราโดนเราเรายืนฝั่งเสื้อเหลืองนะเว้ยหินที่เราโดนอะ <laughs> ต้องโดนมาจากฝั่งที่ปามาจากฝั่งราษฎรแน่นอนแบบมันมีคนโกรธทั้งสองฝ่ายแหละแต่ว่าแบบ เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งคนห้ามและคนยุอ่ะแต่ แต่เราเห็นชัดว่าฝั่งนึงนี่แบบก็ยุชัดเจนใช้ได้อ่ะแบบ เออ แบบบางทีแบบ มันอยู่ที่แกนนำเลยอ่ะหรือว่าคนที่คุมสถานการณ์ตอนนั้นของแต่ละฝั่งว่าแบบ และและใจของคนที่มาด้วยว่าเขาต้องการอะไรอ่ะบางคนมาเพื่อต้องการสันติจริงๆกับอีกคนมาด้วยความ โกรธมาด้วยความปลุกปั่นว่าเอ้ยเขาจะมาล้มล้างมาอะไรนะหรืออะไรเงี้ย แบบ เขาบางคนมาเพื่อใช้ความรุนแรงจริงๆอ่ะแบบที่เราจะเห็นว่าเขากลับไปพิมพ์ status ว่าแบบยังมันไม่หายเลยหรืออะไรเงี้ย เออ จากฝั่งเสื้อเหลืองเราเจอคนรู้จักแล้วเราก็นั่งรถกลับมามาม็อบราษฎร ลงมาครั้งแรกเลย จอดรถกับพี่อีกคนนึงเดินออกมาแล้วก็โห แสบตาถึงตรงนี้เลยเนี่ย ครับ เออยังนี่ไกลเลยนะแบบเริ่มแสบตาแล้วเหรอ รู้แล้วแหละว่าเนี่ยคือแก๊สแก๊สน้ำตาอืมแต่ว่าอืมไกลเหมือนกันนะ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ไปไม่ไหวแล้วว่ะแบบ นี่อีกไกลเลยนะแบบแนวหน้าอยู่นู้นแหละอยากอยากไปถ่ายเหมือนกันนะ แล้วก็เจอพี่ที่รู้จักคนหนึ่งตอนแรกนัดว่าจะเจอกันแต่ว่าดันไปลงรถผิดฝั่งแล้วไม่เจอเขาเดินมาพอดี บังเอิญเจอกันเขาบอกเนี่ยเขาเจออย่างเงี้ยทั้งวันเลย แบบโดนแก๊สอย่างเงี้ยแบบ ถ่ายพยายามเข้าไปถ่ายอยู่ทั้งวัน เราก็คิดว่าเอองั้นแบบไม่ไปแล้วไม่ไม่ไม่ไปข้างหน้าแล้วไม่ไหวจริง ก็เลยอยู่ประมาณกลางๆ หลายหลายคนอาจจะไม่เห็นหลายคนจะบอกว่ามันยิงมาจากข้างๆบ้างบริษัท บุญรอดหรืออะไรเงี้ยเราไม่เราไม่เราไม่รู้หรอกว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่าลูกนี้เราเห็นว่ายิงมาจากข้างหน้าเพราะกล้องเราถ่ายติดเลย ก็แบบพุ่งมา แก๊สน้ำตาจะใช้เวลาลอยมาในอากาศเพราะมันยิงขึ้นสูง แล้วมันตกลง ตอนตกลงอ่ะ ก็แทบจะไม่มีคนเห็น เพราะว่ามันตกลงแล้วมันจะใช้เวลาอีกประมาณหลายวิอ่ะกว่าควันจะพุ่งออกมา พอควันพุ่งอ่ะคนถึงเห็น พอเห็นแล้วคนก็ขว้างออกไปข้างๆแล้วควันก็จะลอยออกไปข้างๆแล้วคนก็จะชี้บอกเฮ้ยนั่นไงขว้างออกมาข้างๆจริงๆไม่ใช่มาจากตำรวจอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ม็อบเข้าใจผิดเหมือนกันนะ เออเราไม่แน่ใจหรอกว่ามีข้างๆจริงไหมแต่ว่าหลายๆลูกอะที่คนบอกว่ามาจากข้างๆมาจากข้างหน้าตำรวจยิงจากข้างหน้าตามปกตินั่นแหละอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบ เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่คนในม็อบไม่ทันเห็นแต่ นี่ไม่ใช่ความชอบธรรมที่เขาจะทำนะเว้ย แบบ มันไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสมอะเรา ถ้าถ้าสมมุติว่าเรามีอาวุธ เรามี ตั้งใจจะเข้าไปทำร้ายอะไรบางอย่าง ไปทำลายสิ่งของโดยตรงหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาจะทำอย่างนั้นมาอาจจะไม่แปลกแต่นี้แบบ จุดประสงค์วันนั้นคือแบบ จะเข้าไปยืนตรงหน้าสภา แค่นั้นเลยอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมต้องทำขนาดนี้อ่ะ แบบแนวห้าสิบเมตรจากสภามันแบบ ไม่ใช่ตรงนั้นด้วยซ้ำอ่ะทำไมคุณต้องมาทำขนาดนี้อ่ะเออ มันแบบ มันมันมันก็กลัวแหละที่จะ ไปต่อไปอ่ะแต่ว่า กลัวถึงขนาดว่าไม่ไปเลยเหรอไม่ เราเราว่าแบบ การที่เขาทำอย่างเงี้ยมัน มันยิ่งเรียกให้คนออกมาด้วยซะมากกว่าด้วยซ้ำอ่ะแบบคน คนเขาโกรธนะเว้ยเออ สิ่งที่ผิดปกติ เราไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่าหรอกไม่รู้ว่าสากลเขาทำกันยังไง แต่คนแน่นขนาดเนี้ย แล้วยิงเข้ามาลึกขนาดเนี้ยทั้งทั้งที่แนวหน้าก็อยู่ตรงนู้นอ่ะ เฮ้ย ทำไมวะทำไมคุณไม่จัดการดันจากแนวหน้าเข้ามาใช่ไหมแบบว่า ดันจากข้างหน้าเข้ามาแต่ว่ายิงมาตกตรงกลางอ่ะมีรถพยาบาลอยู่แถวนั้นด้วย ได้ไงอ่ะอีกลูกแล้วมีอีกลูกนึงยิงมาตกข้างหลังเราด้วยซ้ำการที่เราจะหนีเราก็ต้องวิ่งผ่านลูกนั้นอีก เออแบบ กลายเป็นว่า เราก็โดนแก๊สน้ำตาลูกที่ตกข้างหลังเราไปเต็มๆเพราะว่า มันก็ ชุลมุนก็โดนเตะมาใกล้ๆอย่างเงี้ยควันแก๊สก็พุ่งขึ้น คนรอบๆตัวเราแบบ ก็วิ่งหนีจังหวะแรกมันแบบที่มันโดนอ่ะมันยังไม่รู้สึกหรอกแต่มันคงสูดเข้าไปแล้วแหละ เออ พยายามเอากล้องถ่ายไว้ก่อน ยกกล้องขึ้นถ่ายแล้วก็ แบบ เหมือนเหมือนตอนแรกถ่ายถ่ายอยู่ อย่างนี้ สักพักหนึ่งต้องวิ่งหนีลงเอาลงแล้วก็เชื่อไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวไม่มีภาพยกกล้องขึ้นอีกถ่ายอีกเห็นอีกลูกนึง แล้วก็ไม่ได้จริงๆละตามองไม่เห็นเลย ก็ปล่อยกล้องทิ้งเพราะว่า เอ่อมีมีมีสายคล้องอยู่ก็ปล่อยทิ้งละแต่ไม่กดหยุดไม่ไม่ไม่หยุด record เพราะคิดว่าเอาไว้อย่างน้อยก็ได้เสียงอืม ก็ ระหว่างที่เดินไป ตอนแรกก็แสบตาเฉยสักพักหนึ่งแบบเริ่มระคายคอเริ่มไอ เริ่มไอแบบ ตอนแรกเริ่มไอเฉยสักพักนึงไอแบบสำลักไอแบบ จะตายให้ได้อะแล้วหายใจแบบ หายใจเหนื่อยมากตอนแรกแค่หายใจเหนื่อยก่อนแต่คนรอบๆอ่ะ มีกี่ทิศแปดทิศรอบๆเนี่ยทุกคนอ่ะไอเหมือนกันหมด แบบ แล้วก็ค่อยๆเดินกันไปเพราะว่าเดินเร็วไม่ได้แบบขานี่อยากวิ่งไปหาอากาศโล่งๆแล้วแต่แบบคนเยอะมากเพราะว่าเขายิงมาตรง ตรงกลางอ่ะไม่ได้ยิงข้างหน้าที่แบบคนน้อยๆอ่ะเออยิงมาแบบตรงที่คนเยอะ แล้วเราไม่รู้จะหนีกันยังไงตรงกลางก็มีรถพยาบาลต้องวิ่ง เราก็ต้องมาเดินบนทางเท้าที่แบบมันก็แคบเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นแบบถ้าถ้ามันมีคำว่าแบบนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เออก็ตอนนั้นเลยแหละแบบว่า แบบ มันมันไม่ได้ใกล้อะไรหรอกแต่ว่ามันสามันไม่ได้ใกล้ความตายอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันสามารถ สมมุติถ้าถ้าตัดสินใจว่าจะหลับ ก็หลับตรงนั้นได้เลย จริงๆแบบเพราะมันหายใจไม่ออกแล้วจริงๆแต่ว่าโอเคก็แค่คิดว่า เหี้ย เราก็ไม่เราก็แข็งแรงอยู่นะ เออเทียบกับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยเอาวัดสู้กันช่วยกันเดินต่อไปประคองแตะหลังกันไปหลายคนเชื่อว่าหลายคนมองไม่เห็นแบบ แตะหลังกันไปหลงกับพี่ที่แบบ ถ่ายด้วยกันแล้วด้วยซ้ำแต่แตะหลังคนข้างหน้าแบบมองไม่เห็น มีน้ำพกอยู่ขวดหนึ่งก็ ราดหน้า จนรู้สึกเดินไปอีกสักพักรู้สึกจะเป็นลมแล้วแบบ หน้ามืดแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เออแต่ก็ เอาวะเอาอีกหน่อย เพราะแบบแม่ง มันมีคนอีกมากมายที่แบบก็ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะก็เดินไปจนเจอซอยประมาณ หกนาทีเต็ม กล้องเราอัดยาวไว้ประมาณหกนาทีเต็มจาก ช่วงที่โดนจนถึง ไปถึงจุดที่เริ่มรู้สึกดีอ่ะคนอยู่กับอาการอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ไปล้างหน้าล้างอะไรแล้วก็ ตัดสินใจแล้วว่าไม่เข้าอีกละข้างหน้าแบบไม่ไหวแล้วอืม ทักไปบอกที่บ้านแบบปลอดภัยดี ก็ไม่เข้าอีกแล้วก็ยืนสังเกตการณ์จน จนเขาเคลียร์ แบบไม่รู้ข้างหน้าเขาทำอะไรเคลียร์ไปยึดรถน้ำยึดอะไรตำรวจได้ด้วยซ้ำจนเขาบุกไปหน้าสภาไปปราศัยได้ก็ก็เลยเดินไปถ่ายต่อเออแต่ว่าแบบ ไม่ไปข้างหน้าอีกเลยครับ มันทรมานแบบ ทรมานมากจริงๆอ๋อแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันด้วยเพราะว่า คนเพราะก็ชะล่าใจเองแหละคิดว่าแบบไม่ได้ไปข้างหน้าไงเออโดนแก๊สบางๆมันก็คงแสบตามั้งแสบตาก็เดินหนีมั้งหรืออะไรเงี้ย ใครจะไปรู้ว่าอยู่ๆจะมาตกข้างข้างๆเราข้างหลังเรา ทำไมถึงไป เชื่ออันนี้อันนี้จริงๆเป็นอันที่คิดอยู่ตลอดเลยว่าถ้ามีใครถามจะตอบอย่างนี้นะ แบบว่าเราเรานึกถึง ตอน หกตุลาสิบสี่ตุลาอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ เราได้ยินชื่อคนนู้นคนนี้อ่ะเออแล้วเราก็แอบคิดนะว่าเออ บางทีคนที่เราเห็นในชีวิตประจำวันพ่อแม่เราเวลานั้นเขาอยู่ที่ไหนหรืออะไรเงี้ยเราแค่แอบคิดว่า ถ้าหลังจากเนี้ยไม่ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่แล้วเรามีลูกมีหลานขึ้นมาแล้ววันนั้นเขาถามเราว่าวันเนี้ยเราทำอะไรอยู่ เราแค่อยากจะตอบเขาให้ได้ว่าว่าเราไม่ได้อยู่เฉยเราแค่จะบอกว่าวันเนี้ยเราพยายามทำอะไรสักอย่างอยู่อืม ด้วยด้วยแรงด้วยกำลังที่เรามีด้วยสิ่งที่เราถนัดด้วยแบบ ด้วยกล้องด้วยอะไรก็ตามที่เราจะทำได้อะ แค่นั้นเลยแบบ แค่แบบแค่ไม่อยากอยู่เฉยอะเพราะเพราะเรา เราอาจจะเราคงรับไม่ได้ถ้าสมมตินะสมมติว่าวันสมมติว่ามันชนะแล้วแบบ เราจะไปเคลมว่าโอ้สุดยอดเลยเราชนะแล้วแต่ว่าระหว่างทางนั้นเราแบบเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่รู้นะว่า สันติวิธีหรือทุกอย่างมันจะนำไปสู่ชัยชนะได้หรือเปล่าแต่เราแค่หวังว่า มันจะ มันจะไม่มีการความรุนแรงเกิดขึ้น อีกโดยเฉพาะแบบ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเริ่มจากเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะเออ